สวัสดีจ้ะหลานๆ ยายเชื่อว่าทุกคนเคยทำผิดพลาดกันทั้งนั้นแหละ จริงไหม แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าความผิดพลาด ก็คือท่าทีของเราหลังจากที่มันเกิดขึ้นแล้วต่างหาก วันนี้ยายเลยอยากจะมาชวนคุยเรื่องสำนวนโบราณที่สะท้อนนิสัยของคนเราได้ดีมากๆ นั่นก็คือสำนวนที่ว่า รำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง หลานลองนึกภาพตามยายนะ สมัยก่อนมีงานมโหรสพ มีเวทีรำวง มีนางรำแต่งตัวสวยงามออกมาร่ายรำให้คนดู แต่ปรากฏว่านางรำคนนั้นกลับรำไม่สวยเลย รำผิดผิดถูกถูกไม่เข้าจังหวะ พอการแสดงจบลง แทนที่นางรำจะยอมรับว่าตัวเองซ้อมมาไม่ดีพอ เขากลับชี้ไปที่วงดนตรี แล้วบอกว่า ที่รำไม่ดีก็เพราะคนเป่าปี่เป่าเพี้ยน คนตีกลองก็ตีไม่เข้าจังหวะ นี่แหละจ้ะคืออาการโทษปี่โทษกลอง คือการปฏิเสธความรับผิดชอบในความผิดพลาดของตัวเอง แล้วโยนความผิดนั้นไปให้ปัจจัยภายนอกหรือคนอื่นแทน จากเวทีรำวงในวันนั้นมาสู่ห้องประชุมในวันนี้ ยายว่าอาการโทษปี่โทษกลอง มันไม่ได้หายไปไหนเลยนะหลาน แต่มันอาจจะเปลี่ยนรูปไปสักหน่อย กลายเป็นเวลาที่โปรเจกต์งานของทีมล้มเหลว หรือทำไม่สำเร็จตามเป้าหมาย แทนที่จะมองว่าแผนงานของเราวางมาไม่ดีพอ หรือเราอาจจะบริหารเวลาผิดพลาด คนที่เป็นหัวหน้าทีมบางคน กลับโทษลูกน้องว่าไม่ตั้งใจทำงาน หรือโทษฝ่ายการตลาดว่าให้ข้อมูลไม่ดี หรือแม้แต่โทษลูกค้าว่าเปลี่ยนใจบ่อยเกินไป มันคือการหาแพะรับบาปดีๆ นี่เอง การกระทำแบบนี้เรียกว่าการสร้างวัฒนธรรมแห่งการกล่าวโทษ หรือ blame culture ซึ่งเป็นพิษต่อการทำงานร่วมกันมากๆเลยนะ เพราะเมื่อทุกคนกลัวที่จะยอมรับผิด ก็จะไม่มีใครกล้าเสนอไอเดียใหม่ๆ และไม่มีใครได้เรียนรู้จากความผิดพลาดเลย ความแข็งแกร่งที่แท้จริง ไม่ใช่การไม่เคยล้มเหลวนะหลาน แต่คือความกล้าหาญที่จะยอมรับเมื่อเราล้ม และลุกขึ้นมาเรียนรู้จากมันต่างหาก การโทษปี่ โทษคอมพิวเตอร์ หรือโทษเพื่อนร่วมงาน มันอาจจะทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองได้ชั่วครู่ แต่มันไม่เคยทำให้เราเติบโตขึ้นได้เลย จงเป็นคนที่กล้ายอมรับในความผิดพลาดนะหลาน ให้ปัญญานำทางชีวิตนะหลาน เพราะนั่นคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดของการพัฒนาและแก้ไขให้มันดีขึ้น ถ้าเห็นด้วยกับคำสอนของยาย ก็อย่าลืมกดติดตามช่องโบราณว่าไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะจ๊ะ